สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะคะยังอยู่ในพระธรรมฮาบากุก ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเปิดใจออกที่จะรับรู้ถ้อยคำของพระองค์และคอยฟังว่าพระองค์จะทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์เหล่านี้มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นส่วนตัวอย่างไรขอการทรงนำทรงเจิมอยู่เหนือผู้พูดและผู้รับชมรับฟังด้วยและจึงกราบมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คราวที่แล้วเราได้พูดถึงเกี่ยวกับการที่ฮาบากุกรอคอยพระเจ้าและในที่สุดพระเจ้าก็ทรงตอบเขา และก็พระเจ้าก็ไขข้อข้องใจเขาหลายอย่างด้วยกัน และในตอนที่เราจะเรียนด้วยกันนี้ก็เช่นเดียวกันพระเจ้าจะไขข้อข้องใจให้กับฮาบากุกด้วยเกี่ยวกับบาบิโลนนะคะว่า เมื่อพระเจ้าทรงใช้เขาที่จะลงโทษประชากรของพระองค์แล้ว เขาจะต้องเผชิญอะไรหากเขาทำกับประชากรของพระองค์เกินเหตุ ซึ่งปรากฏอยู่ในบทที่2ข้อ6ถึงข้อ20ดิฉันจะไม่ได้อ่านนะคะเพราะว่ามันยาวเกินไปอาจจะทำให้เสียเวลาทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปแต่จะได้อธิบายถึงเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ในบทที่2ข้อ6ถึงข้อ20หากท่านมีเวลาที่จะเปิดอ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก่อนหรือหลังจากเรียนก็จะดีนะคะ คำว่าบาบิโลนหลายคนจะรู้จักดีเพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อเมือง ของชาติมีเดีย ที่ในเวลานั้นที่เป็นประเทศมหาอำนาจเมื่อพระเจ้าทรงใช้เขา เราจะเห็นว่า เขาเป็นชาติที่ กระทำการอันยิ่งใหญ่และก็ครอบครองอาณาจักรในเวลานั้นกว้างขวางเหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าความเจริญความรุ่งเรืองที่ปราศจากพระเจ้านั้นนำมาซึ่งบาปมากมายจะเห็นเป็นตัวอย่างในเมืองบาบิโลนนี้เองในพระวจนะของพระเจ้าข้อ6ถึงข้อ20ในฮาบากุกบทที่2ได้กล่าวถึงบาปของบาบิโลนได้อธิบายถึงบาปของบาบิโลนและได้กล่าวถึงการพิพากษาของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นกับเขานะคะ บาปของบาบิโลนในที่นี้มีอะไรบ้างก็คือสิ่งแรกคือเขากระหายอำนาจต้องการอำนาจต้องการความยิ่งใหญ่ต้องการการครอบครองต้องการการเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต้องการที่จะมีอำนาจเหนือผู้อื่น ต้องการที่จะครอบครองไม่ว่าจะเป็นบุคคลทรัพย์สิ่งของเงินทองให้มากเท่าที่จะมากได้เขากระหายไม่รู้จักหยุดจักหย่อน และเขาก็สร้างความมั่งคั่งของเขา ความมั่งคั่งของเขาได้มาซึ่งวางอยู่บนความเดือดร้อนของผู้อื่น คือพูดง่ายๆก็คือความมั่งคั่งที่เขาได้มานั้นไม่ถูกต้อง เป็นเหตุทำให้คนอื่นเดือดร้อน สร้างความยากลำบากให้กับคนอื่น และก็ไม่เพียงเท่านั้น เขายังเป็นพวกที่มีจิตใจอำมหิตโหดเหี้ยม การได้มาซึ่งทรัพย์สมบัตินั้นเขาได้มาด้วยการปล้นฆ่าทำลายอย่างโหดเหี้ยมทารุณ สำหรับเจ้าของทรัพย์สิ่งของที่เขาอยากได้และเขาก็ทำลายสิ่งเหล่านั้น นั่นแสดงถึงความกระหาย ความต้องการความปรารถนา ความโลภอันแรงกล้าที่อยากได้อะไรต้องได้ไม่สนใจ ไม่แคร์ว่าใครจะเดือดร้อนหรือลำบากในสิ่งที่เขากระทำนั้น ต่อมาเราจะเห็นว่าเขาทำเกินนะ เกินกว่าที่พระเจ้าอนุญาต เกินขอบเขต พระเจ้าทรงอนุญาตให้บาบิโลนที่จะตีสอนชนชาติของพระเจ้า เราก็ทราบแล้วว่าเพราะอิสราเอลทำบาปพระเจ้าจึงตีสอนเขา และให้เขาได้พ่ายแพ้ต่อบาบิโลน จึงทำให้บาบิโลนเหิมเกริม และทำเกินขอบเขต ทำการโหดเหี้ยมทารุณต่อประชากรของพระเจ้าอย่างรุนแรง เป็นสงครามที่โหดเหี้ยมมาก หญิงพรหมจารีต้องถูกข่มขืน ลูกเด็กเล็กแดงต้องถูกฆ่า หญิงที่มีครรภ์ก็ต้องถูกฆ่า คือพูดง่ายๆก็คือการที่จับประชากรไปเป็นเชลย ใครที่ยุ่งยากและมีปัญหาในการเดินทาง ก็ต้องถูกฆ่าให้ตายระหว่างทางหรือถูกฆ่าให้ตาย ในสถานที่ในพื้นแผ่นดินของเขานั่นแหละที่เขาไม่ต้องถูกพาไป เป็นการกระทำที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัย พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงยุติธรรมเปี่ยมไปด้วยความรักแน่นอนพระองค์ไม่กระทำการชั่วร้าย เมื่อพระองค์ทรงอนุญาตให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นกับเรา พระองค์ทรงควบคุม แต่ถ้าใครทำเกินพระเจ้าจะจัดการ เราเห็นตัวอย่างในพระคัมภีร์เดิมที่มีคำพยากรณ์ถึงคนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นพวกอัมโมน พวกเอโดมอะไรพวกนี้ ดิฉันก็มีคำถามว่าทำไมพระเจ้าต้อง ลงโทษคนพวกนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับ ประชากรของพระองค์เลย แต่ถ้าเราศึกษาดูเมื่อชนชาติอิสราเอลถูกเนบูคัดเนสซาร์ทำลาย พวกนี้ฉวยโอกาสเข้าไปปล้นสะดมทรัพย์สิ่งของ ฉวยโอกาสไปซ้ำเติมประชาชนของพระเจ้า พระเจ้าจึงหมาย โทษไว้ว่าเขาจะต้องรับโทษด้วยเช่นเดียวกัน และยังไม่เท่านั้นบาปของบาบิโลนก็มีรูปเคารพ พระเจ้าทรงมอบชนชาตินี้อิสราเอลให้อยู่ภายใต้อำนาจของเขา นั่นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าหมด ฤทธิ์อำนาจพระเจ้าไม่สามารถช่วยเขาได้ แต่เป็นแผนการของพระเจ้า แทนที่เขาจะนมัสการพระเจ้าเขากลับนมัสการรูปเคารพและก็เยาะเย้ยพระเจ้า นี่คือบาปของบาบิโลนที่กระทำในเวลานั้น และบาปของบาบิโลนก็เป็นตัวแทนของบาปมนุษย์ ทุกวันนี้ด้วย ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 18-19 ได้กล่าวถึงการลงโทษบาบิโลน ได้กล่าวถึงบาปของบาบิโลน บาปของบาบิโลนยังมีชีวิตอยู่ในชีวิตของมนุษย์ ตั้งแต่ระดับโลกลงมาจนถึงระดับล่าง มนุษย์ทุกวันนี้ไม่ต่างอะไรกับมหาอำนาจบาบิโลน บาบิโลนเป็นตัวแทนของมนุษย์ในโลกทุกวันนี้ ความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นนำมามากมายโดยปราศจากพระเจ้า ก็จะนำ ความบาปเข้ามาสู่ชีวิตของมนุษย์มากมาย เช่น การบ้าอำนาจ การแสวงหาอำนาจ ยิ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมากเท่าไหร่ การแสวงหาอำนาจมันอยู่ในหัวใจของมนุษย์ การแสวงหาการมีอำนาจที่จะครอบครองมันอยู่ในหัวใจของมนุษย์ แน่นอนพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาพระองค์ทรงให้อำนาจมนุษย์ที่จะครอบครอง แต่มนุษย์ได้เสียอำนาจนั้นให้กับมารซาตานไปแล้ว มารซาตานจึงใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือที่จะแสวงหาอำนาจการครอบครองที่ผิดๆ เขาแสวงหาอำนาจการครอบครองโดยปราศจากพระเจ้า ไม่สนใจพระเจ้า และความเจริญรุ่งเรืองที่ปราศจากพระเจ้าก็นำมาซึ่งความโลภการแสวงหาทรัพย์สมบัติเงินทอง ในโลกนี้มากมายที่จะครอบครอง พระเจ้าของพระเจ้าจึงได้กล่าวไว้ว่าพระของคนในยุคนี้ก็คือเงิน ทำให้กระหายความร่ำรวยการมีอำนาจทางด้านการเงินที่จะต่อรอง กับผู้ที่อยู่ใต้อำนาจ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น กับมนุษย์ระดับ ผู้นำระดับโลกจนมาถึงผู้นำระดับล่างเล็กๆน้อยๆ บางทีเราอาจจะคิดว่า โอ้ยเราไม่มีบาปเช่นนี้หรอก จริงๆแล้วมีทุกคนแหละ แม้แต่ในคริสตจักรของพระเจ้าก็ยังมีเลย ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิด อย่างติดสนิทและก็ยอมให้พระเจ้าทรงนำในชีวิตอย่างแท้จริง แม้แต่ในคริสตจักรของพระเจ้าเล็กๆก็ยังแสวงหาอำนาจตำแหน่งหน้าที่ในงานรับใช้ ไม่เช่นนั้นคริสตจักรของพระเจ้าคงไม่มีปัญหาหรอกถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ยังแสวงหาผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการด้านจิตใจ จึงสร้างปัญหาขึ้นในคริสตจักรของพระเจ้ามากมาย ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้คงจะไม่ทำให้คริสตจักรของพระเจ้ามีปัญหามากมายเหมือนทุกวันนี้ และการได้มาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองการครอบครองทรัพย์สมบัติก็ได้มาแบบ ไม่ได้สนใจว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือคนรอบข้างหรือเปล่า เขาก็ไม่แคร์และก็ไม่สนใจ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมปัจจุบันไหมคะ แน่นอน หลายครั้งทำเกินเหตุเกินขอบเขตของมนุษย์มนาที่เขาจะทำกัน ทุกวันนี้บาปเจริญรุ่งเรืองเต็มที่เลย บาปกำลังเจริญเต็มที่ เราฟังข่าวทุกวันนี้ไม่สิ่งที่ไม่เคยได้ยิน สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็เกิดขึ้นในปัจจุบันมากมาย เป็นความบาปความชั่ว ซึ่งสมัยแต่ก่อนมนุษย์มนาเขาไม่ทำกัน แต่ในปัจจุบันนี้มนุษย์ทำบาปมากขึ้นและพัฒนามากยิ่งขึ้น ชั่วร้ายรุนแรงมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 18-19 จึงได้พยากรณ์ถึงบาปของบาบิโลนที่ยังส่งต่อมาถึงมนุษย์ปัจจุบันนี้ ถามว่าที่เขาทำบาปเพราะเขาไม่รู้จักกับพระเจ้าไหม เปล่า เนบูคัดเนสซาร์เป็นตัวอย่าง ถ้าเราศึกษาในพระธรรมดาเนียลเราจะรู้ว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านชีวิตของดาเนียลให้เนบูคัดเนสซาร์ได้เห็นได้สัมผัส แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่นมัสการพระเจ้า และเขายังภาคภูมิใจในอำนาจของเขา แทนที่เขาจะนมัสการพระเจ้าเขานมัสการรูปเคารพ แทนที่เขาจะยกย่องพระเจ้าเขากลับยกย่องตนเอง จนพระเจ้าลงโทษเขาให้เป็นบ้าไป7 ปี ไปอยู่กับสิงสาราสัตว์ จนในที่สุดเมื่อเขาแหงนหน้าขึ้น ยกย่องและนมัสการพระเจ้า พระเจ้าจึงให้เขาสู่ สภาพดี ยกตัวอย่างอีก3ตัวอย่างนะคะ หลายคนคงรู้จักนักร้องคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะเขาชื่อจอห์นเลนนอน ครั้งหนึ่งเขาให้สัมภาษณ์กับนิตยสารของสหรัฐอเมริกา เขาพูดว่า ศาสนาคริสต์จะจบลงและจะสูญสลายไป ไม่ต้องโต้แย้งผมมั่นใจที่สุด พระเยซูทรงดีจริงแต่คำสอนของพระองค์พื้นๆเกินไป แม้แต่พวกผม ยังโด่งดังมีชื่อเสียงมากกว่าพระองค์เสียอีก ภายหลังจากนั้นไม่นาน จอห์นเลนนอน ก็ถูกยิงเสียชีวิต อีกคนหนึ่งคือตันเกโดเนวิส ประธานาธิบดีของประเทศบราซิล ระหว่างที่เขาหาเสียงเลือกตั้งเขาเคยกล่าวว่าถ้าเขาได้รับคะแนนเสียง 500,000 แม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้แน่นอนว่าเขาได้รับคะแนนเสียงตามนั้น แต่เขาป่วยแล้วก็เสียชีวิตในคืนก่อนที่เขาจะขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดี และอีกคนหนึ่งเราคงจะรู้จักดีผู้สร้างเรือไททานิกนะคะ นักข่าวสัมภาษณ์เขาและถามว่าคุณมั่นใจเรือของคุณขนาดไหนเขาตอบด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่า แม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถจะจมมันได้เราทุกคนคงจะรู้ดีว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรือลำนี้มนุษย์ทำบาปมากยิ่งขึ้นเพราะมนุษย์ปฏิเสธพระเจ้า ถามว่าการที่มนุษย์ทำบาปมากยิ่งขึ้นนั้น เขาไม่รู้จักพระเจ้าไหมเขารู้จัก เขารู้จักดีโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ข้อที่14กล่าวว่า เพราะว่าพิภพจะเต็มไปด้วยความรู้ในเรื่องพระสิริของพระเจ้าดังน้ำที่เต็มทะเล ข้อมูลเรื่องของพระเจ้าโดยเฉพาะในปัจจุบันมีมากมาย แต่ในอดีตอาจจะไม่มีข้อมูล แต่ในพระเจ้าของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่1ว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างก็สำแดงให้มนุษย์ได้รู้แล้วว่าโลกใบนี้มีพระเจ้า และพระเจ้าของพระเจ้าก็ได้ทรงสัญญาไว้ใครผู้ใดก็ตามที่เขาแสวงหาพระเจ้าเขาจะพบกับพระองค์ ฉะนั้นมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าหนทางที่เขาจะรู้จักกับพระเจ้ามีมากมายความรู้มีมากมายที่เขาจะรู้จักกับพระเจ้าได้ในยุคปัจจุบันมนุษย์จึงไม่มีข้อแก้ตัวและปฏิเสธได้ว่าเขาไม่รู้จักกับพระเจ้าไม่มีใครบอกเขา เพียงแต่หัวใจของเขาแสวงหาพระองค์พระองค์ก็จะพบกับคนคนนั้น การที่มนุษย์ปฏิเสธพระเจ้าไม่ยอมรับพระองค์เป็นเจ้าชีวิตของเขา ก็ไม่มีผลอะไรต่อพระเจ้าพระเจ้าก็ยังทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชและอำนาจแต่มนุษย์ต่างหาก ถ้ามนุษย์ปฏิเสธไม่มีพระเจ้าผลร้ายต่างหากที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาทั้งในยุคปัจจุบันและอนาคตที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าในวันพิพากษาและเขาจะต้องรับโทษในสิ่งที่เขากระทำในโลกนี้ไม่ว่าจะดีหรือชั่วพระเจ้าก็ยังทรงพระชนอยู่พระองค์ก็ยังทรงเหมือนเดิมตามพระวจนะของพระองค์ที่ได้กล่าวไว้ซึ่งดิฉันจะได้อ่านในข้อที่20แต่พระเจ้าทรงสถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์จงให้สิ้นทั้งพิภพ อยู่สงบต่อพระพักตร์พระองค์เถิด อาเมน ต่อให้มนุษย์ทั้งโลกปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าพระองค์ก็ยังทรงเป็นพระองค์อยู่ยังทรงพระชนอยู่ แต่ผลร้ายต่างหากที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตในโลก เราก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน แน่นอนเป็นสถานการณ์ในยุคสุดท้ายด้วย แต่สิ่งหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า หายนะที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกวันนี้เพราะมนุษย์ไม่ได้นมัสการพระองค์ มนุษย์ไม่ได้แสวงหาพระองค์ เพียงแต่เขาแสวงหาพระเจ้าและพึ่งพาในพระองค์ดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่า ในปัจจุบัน โรคโควิดที่กำลังระบาดและเกิดขึ้นกับมนุษย์ ถ้ามนุษย์ในโลกนี้ คุกเข่าลงกลับมาหาพระเจ้า สถานการณ์จะเปลี่ยนอย่างแน่นอน ทุกอย่างสิ่งชั่วร้าย จะเปลี่ยนอย่างแน่นอน การฟื้นฟูจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆที่จะตามมา แต่ยิ่งมีปัญหามีความยากลำบากมากเท่าใด มนุษย์ก็ยังหันหลังให้กับพระเจ้าเหมือนเดิม แต่จะยังไงก็แล้วแต่พระเจ้าก็ยังครอบครอง ยังควบคุมอยู่เหนือ โลกนี้เหนือมนุษย์ทุกชาติทุกภาษา ไม่มีใครที่จะหลุดพ้นจากการครอบครองของพระองค์ คุณจะยอมรับหรือไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของพระองค์ก็แล้วแต่แต่พระเจ้าก็ยังมีสิทธิอำนาจเหนือคุณ เพราะพระเจ้าเป็นเจ้าชีวิตคุณ พระเจ้าสร้างคุณมา และพระเจ้าสร้างทุกสิ่งในโลกนี้ทุกอย่างในโลกนี้เป็นของพระเจ้า คุณอาจจะปฏิเสธแต่ความจริงก็คือความจริง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์จะต้องตระหนักก็คือ พระเจ้าทรงยุติธรรม พระเจ้าทรงครอบครองอยู่ สิ่งที่มนุษย์กระทำในโลกนี้ไม่ว่าดีหรือชั่ว ไม่ว่าระดับตั้งแต่ ระดับชาติ มาจนถึงระดับล่าง สิ่งที่เราทำเป็นบาปของบาบิโลนเราก็ต้องรับผิดชอบอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าทุกคน ขอให้เราที่จะกลับมาหาพระองค์แสวงหาพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ที่ได้ทรงสัญญาไว้ ขอพระองค์ทรงสดับในฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์ และทรงพระราชทานอภัย และทรง ประทานแก่ทุกคนซึ่งพระองค์ทรงทราบจิตใจตามการประพฤติทั้งสิ้นของเขา เพราะพระองค์คือพระองค์เท่านั้นที่ทรงทราบจิตใจของมนุษยชาติทั้งสิ้น เพื่อว่าเขาทั้งหลายจะได้ยำเกรงพระองค์ และดำเนินในมรรคาของพระองค์ ตลอดวันเวลาที่เขามีชีวิตอาศัยในแผ่นดิน ซึ่งพระองค์พระราชทานแก่บรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะคะสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ เราจะยำเกรงพระองค์ ไม่ว่าสถานการณ์ จะเป็นเช่นไรเราก็เลือกที่จะเข้าใกล้และก็ติดสนิทอยู่กับพระองค์เสมอ